ท่านผู้ชมทุกท่านคะเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะทางรายการพุธเช้าข่าวสพฐของเรานะคะได้พาทุกท่านไปรู้จักกับโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียน Science Technology and Innovation Smart Intensive Farming นะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะไปพบกับโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะที่ได้นำโครงการนี้ลงสู่การปฏิบัติไปแล้วส่วนจะเป็นโรงเรียนอะไรนั้นขอเชิญรับชมค่ะ
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมในยุคสมัยดิจิทัลมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดสำหรับทุกๆคนเพื่อส่งเสริมให้ทุกๆคน มีการคิดวิเคราะห์อ่านเขียนอย่างมีวิจารณญาณ อยากจะพูดคำย่อที่เป็นภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า Science Technology Innovation ชื่อย่อสามตัวก็คือ เอส ที ไอ สำหรับคนไทยดิฉันอยากจะให้พวกเราถือว่า เอส ที ไอ คือสติค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติ เราก็สามารถที่จะใช้วิทยาการทั้งวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมมาช่วยในการประกอบวิชาชีพต่างๆ แต่เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมก็จะมาเสริมช่วยให้เราสามารถที่จะทำโครงการเกษตรอัจฉริยะหรือที่เขาเรียกว่าเกษตรปราณีตได้ค่ะ
ในนามของสพฐเราก็มีหน้าที่ในการที่จะต้องนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติ เราก็มองว่าการที่จะทำให้ นักเรียนนั้นได้เกิดการเรียนรู้ในทั้งวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และไปบูรณาการกับบริบทของชุมชนนั้นเนี่ย เราจะต้องทำหน่วยการเรียนให้ มีกระบวนการตั้งแต่วัตถุประสงค์เป้าหมายรวมทั้งการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการวัดประเมินผล ให้เชื่อมโยงได้เห็นตลอดแนว ก็จะถือได้ว่าการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีตามโครงการเกษตรปราณีตในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็น โครงการโครงงานที่ทำร่วมกันโดยใช้สื่อสารโรงเรียนผ่านนักเรียนไปยังผู้ปกครองเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรและเราก็จะถือว่าการศึกษามีส่วนในการไปพัฒนาชุมชนและอาชีพ
การนำวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เอาไปใช้ในเกษตรของประเทศไทย คิดว่าเป็นโมเดลที่ดี มันจะพลิกโฉมให้ประเทศเราเป็นประเทศที่เดินไปข้างหน้าได้ มีประชากรที่ อยู่ดีกินดีมากขึ้นนะคะ โดยเรา เพียงแค่เพิ่มเติมนวัตกรรมเข้าไปในระบบการศึกษา เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราลองหลับตานะคะนึกถึงภาพว่าทั้งประเทศมีโรงเรียนลักษณะนี้ในท้องถิ่นต่างๆที่มีผลผลิตที่ต่างกัน ก็อะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เทคโนโลยีชีวภาพนี่ก็สำคัญ เราทำยังไง เพราะเราบอกว่ามันต้องยั่งยืนอะเกษตรกรรมยุคใหม่ เพราะนั้นมันจะต้องคำนึงถึงข้อมูลเชิงนิเวศ ช่วงโควิดพี่เคยเห็นว่าทุกคนไม่มีงานทำกลับบ้านก็หันเข้าหาเรื่องเกษตรกรรมทั้งสิ้น ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็ถ้าสถานการณ์มันเป็นอยู่อย่างนี้ เขาประกอบกิจการแล้วมันไปได้ ก็มีความจำเป็นต้องกลับเข้าเมือง
โครงการอัจฉริยะเกษตรปราณีตที่อยู่ในโรงเรียนของเรานั้นได้นำความรู้ทั้งด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และก็คณิตศาสตร์รวมไปถึงนวัตกรรมต่างๆ เข้ามาเพื่อช่วยให้การเกษตรของเรานั้นสามารถที่จะทำงานได้อย่างละเอียดมีประสิทธิภาพแบบปราณีตด้วย ห้า ระยะนะครับหรือที่เราเรียกว่าตามรูปแบบของ เอ ซิส A ก็คือ Area Based Research เป็นการศึกษาทางด้านภูมิสังคมของพื้นที่บริบทที่เราจะทำการเกษตร ขั้นตอนระยะที่ สอง หรือเราเรียกว่าเป็น Coding for Farm นำข้อมูลทั้งหมดมาวางแผนนะครับโดยใช้ Coding ขั้นตอนที่ สาม นั้นก็จะเป็นในการ implementation ของเรานะครับจากการวางแผนในขั้นตอนที่ สอง ไปสู่การปฏิบัติ ขั้นตอนที่ สี่ การ develop เอาข้อมูลจากขั้นตอนที่ สาม ทั้งหมดนำมาปรับปรุงแก้ไขและวางแผนตอนสุดท้าย sharing นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วเราก็อยากจะขยายผลในส่วนนี้เข้าไปสู่ชุมชนผู้ปกครองให้ได้มากที่สุด
หลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการอัจฉริยะเกษตรปราณีตผมก็ได้มอบหมายให้คณะครู ร่วมกันจัดทำหลักสูตรในรายวิชาเพิ่มเติมในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งซึ่งเราได้ดำเนินแนวทางตามโครงการคือสนับสนุนให้นักเรียนได้สำรวจพื้นที่และวางแผนในการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ก่อนที่จะถึงขั้นตอนที่เริ่มปฏิบัติการเราก็ได้รับความร่วมมือจากโครงการพัฒนาขยายผลแบบโครงการหลวงวาวีศูนย์วิจัยเกษตรพื้นที่สูงวาวีวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาและโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงรายที่ให้การสนับสนุนอุปกรณ์ในการทดสอบดินเมล็ดพันธุ์ในการเพาะปลูกตลอดจนวิทยากรที่มาให้ความรู้ตามแนวทางของโครงการอัจฉริยะเกษตรปราณีตผมต้องขอขอบคุณภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาโครงการอัจฉริยะเกษตรปราณีตของโรงเรียนชุมชนดอยช้างซึ่งเราจะได้รวบรวมพัฒนาโครงการและร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ขยายผลต่อไปครับ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการทำเกษตรแบบอัจฉริยะเกษตรปราณีตแล้วนะครับ และได้รับความรู้พื้นฐานทางการเกษตร จากเจ้าหน้าที่ในโครงการเกษตรพื้นที่สูงวาวี ในขั้นตอนที่ หนึ่ง การรู้จักพื้นที่ เราได้เริ่มสำรวจพื้นที่ในชุมชนของเรา ทั้งในด้านภูมิศาสตร์ สังคมศาสตร์ ผ่านการทำกิจกรรมในรายวิชาอัจฉริยะเกษตรปราณีต จากการร่วมการสำรวจในด้านภูมิศาสตร์ พบว่าพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่สูง มีความสูงจากระดับน้ำทะเลโดยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตร มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี พื้นที่มีความลาดชัน พื้นที่ส่วนใหญ่จะใช้ในการทำการเกษตร อีกทั้งเรายังได้ใช้ความรู้ในทางวิทยาศาสตร์ มาใช้หาค่า พี เอช ของดินด้วยครับ
จากการศึกษาในด้านสังคมศาสตร์ พบว่าดอยช้างของเราค่อนข้างโชคดีค่ะ ผู้คนรู้จักชุมชนของเราดีผ่านกาแฟ ชุมชนของเราเป็นชุมชนขนาดใหญ่ มีประชากรจำนวนมาก และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ มีร้านกาแฟ ร้านอาหาร และร้านค้าวิสาหกิจชุมชนมากมาย ชุมชนของเราจึงมีความต้องการพืชผลทางการเกษตร ในการประกอบอาหารและการประกอบกิจการค่ะ เมื่อเรารู้จักพื้นที่แล้วเราจึงรวบรวมข้อมูล พืชและสัตว์ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และความต้องการของคนในชุมชน มาวางแผนการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ โดยแบ่งทีมงานออกเป็น สี่ ทีมงาน ประกอบด้วย หนึ่ง ทีมงานผลิต สอง ทีมงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ สาม ทีมงานออกแบบผลิตภัณฑ์ และ สี่ ทีมงานการตลาดค่ะ
เมื่อเรารู้จักพื้นที่ของเราแล้วในส่วนของทีมงานผลิต ก็ได้เริ่มการวางแผน โดยเริ่มจากการวิเคราะห์ดินค่ะ ซึ่งในพื้นที่ของเราเป็นดินแดง มีค่า พี เอช ประมาณ สี่ถึงห้า ไม่ค่อยมีแร่ธาตุที่เหมาะสมต่อการปลูกพืช ดินมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำจึงทำการปรับสภาพดิน โดยเรามีอีกกลุ่มหนึ่งคือ กลุ่มผลิตปุ๋ยจากมูลไส้เดือนค่ะดินค่ะ เพื่อจะนำมาปรับสภาพดิน ตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และได้ร่วมการออกแบบแผนผังสมาร์ทฟาร์มของโรงเรียนชุมชนดอยช้างของเราค่ะ
เมื่อเราได้รับข้อมูลจากการสำรวจความต้องการของคนในชุมชนและกลุ่มเป้าหมายแล้วนะคะ ทีมงานของเราได้ร่วมกันวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ที่ชุมชนต้องการค่ะ โดยการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตรจากฟาร์มของเรา โดยทีมงานของเราได้แบ่งผลิตภัณฑ์ออกเป็น สาม ชนิด คือ อาหาร เครื่องดื่ม ขนมและเบเกอรี่ค่ะ
ในส่วนของทีมงานการออกแบบผลิตภัณฑ์ ทีมงานของเราร่วมกับทีมงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ ทีมงานการตลาด และทีมงานการผลิต ในการวางแผนออกแบบผลิตภัณฑ์ โดยใช้ความรู้จากวิชาเทคโนโลยี มาออกแบบโลโก้และฉลากผลิตภัณฑ์ค่ะ โดยร่วมกันวิเคราะห์และกำหนดข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ และสิ่งที่จะนำมาแสดงในฉลากผลิตภัณฑ์ และเลือกบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสมกับตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ
ทีมงานการตลาดของเรานะคะ รวบรวมข้อมูลที่ได้จากการสำรวจความต้องการของคนในชุมชนค่ะ และกลุ่มเป้าหมายการตลาด ร่วมกันประชุมวางแผนธุรกิจค่ะ เริ่มจากการจัดทำเมนู การประชาสัมพันธ์ และวางแผนการจำหน่าย ร่วมกันวิเคราะห์ช่องทางการจำหน่ายค่ะ โดยเลือกช่องทางการประชาสัมพันธ์ผ่านสหกรณ์โรงเรียน ร้านกาแฟเด็กดอยช้างคอฟฟี่ ตลาดในชุมชน และร้านค้าวิสาหกิจชุมชนค่ะ
ในของทีมงานฝ่ายบริหารงานวิชาการนะคะ ก็ได้วางกรอบแนวทางไว้ให้คณะครูเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงในการให้คำปรึกษาคำแนะนำให้กับเด็กๆ โดยใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์ในการแก้ปัญหาค่ะ ครูก็จะต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมจากนักวิชาการศึกษาแล้วก็ปราชญ์ชาวบ้านค่ะ คุณครูก็จะต้องมีคลังความรู้ให้คำปรึกษานักเรียนในแต่ละคำถาม นักเรียนเนี่ยจะเป็นผู้ตัดสินใจเองว่าจะใช้วิธีการไหนในการแก้ปัญหา
ปัญหาของกลุ่มเราคือ ในช่วงอากาศเย็นไก่ตัวเล็กๆจะตายไปทีละตัวค่ะ พวกเราจึงไปปรึกษากับคุณครู เพื่อหาวิธีการเพิ่มความอบอุ่นให้กับไก่
ครูจึงเข้ามาเป็นครูที่ปรึกษาและก็เป็นพี่เลี้ยงให้คำปรึกษานักเรียน โดยใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ก็ให้นักเรียนไปสืบค้นหาปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่กระดูกดำจากสภาพแวดล้อม และก็อุณหภูมิที่เหมาะสม
พวกเราได้ทำการค้นคว้าเพิ่มเติมจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และได้ทำการทดลองจนได้ผลว่าในพื้นที่เล้าไก่หนึ่งตารางเมตร ต้องใช้ไฟ หนึ่งร้อย วัตต์ จำนวนหนึ่งดวง สูงจากพื้น สิบสอง นิ้ว อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา ไก่ก็จะได้รับความอบอุ่นอย่างเพียงพอและไม่ตายค่ะ
อาชีพส่วนใหญ่ในชุมชนของพวกเรานะคะ คือการทำเกษตรค่ะ และมีร้านค้าวิสาหกิจมากมายในชุมชน โครงการนี้สอนให้พวกเราได้รู้จักพื้นฐานการทำเกษตร เรียนรู้วางแผนในการทำการเกษตร สอนให้ใช้พื้นที่การเกษตรให้คุ้มค่า เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มาก สามารถนำผลผลิตไปแปรรูป และสามารถนำผลผลิตไปขายให้กับชุมชนได้ค่ะ พวกเราเชื่อว่าจะนำความรู้ที่ได้รับไปบอกต่อให้กับคนในชุมชน และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดให้กับอาชีพในชุมชนค่ะ
ก็ปัญหาของกลุ่มเรานะคะ คือรูปแบบผลิตภัณฑ์ไม่ทันสมัย โดยทีมงานของเราได้แก้ปัญหาโดยการหาข้อมูลเพิ่มเติมจากในอินเทอร์เน็ต ดูตัวอย่างบรรจุภัณฑ์และฉลากผลิตภัณฑ์จากแบรนด์แบรนด์ดังๆ แล้วนำมาปรับใช้และออกแบบเป็นแบรนด์ของตัวเองค่ะ
ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้กลุ่มของเรานำตัวอย่างผลิตภัณฑ์ออกไปติดต่อและวางจำหน่ายในร้านค้าวิสาหกิจชุมชน ร้านกาแฟ และตลาดในชุมชนได้ยากลำบากขึ้นค่ะ กลุ่มของเราจึงประชุมวางแผน โดยกำหนดช่องทางการประชาสัมพันธ์ และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางออนไลน์อีกทางหนึ่งค่ะ
อ๋อก็ตั้งแต่เปิดร้านนะคะจนถึงปิดร้านน้องๆสามารถทำได้ทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่รับออเดอร์ทำกาแฟทำเครื่องดื่มแล้วก็การเดินเสิร์ฟแล้วก็รวมถึงการทำบัญชีด้วยค่ะอ่ารู้สึกดีใจนะคะที่น้องๆจะได้มี ความรู้ความสามารถในการไปประกอบอาชีพภายในชุมชนได้ค่ะ รู้สึกขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอให้น้องๆขยันขันแข็งแบบนี้ต่อไปค่ะ
ให้กำลังใจนะครับกับทางทีมงานคณะผู้บริหารและครูเยาวชนน้องๆเยาวชนที่ทำโครงการนี้นะครับ ให้ตั้งใจทำกิจกรรมโครงการเพื่อเป็นต้นแบบ นะครับสร้างแหล่งเรียนรู้ เพื่อการศึกษาเรียนรู้ของเกษตรกรและประชาชนในแถบถิ่นนี้นะครับเป็นต้นแบบและตัวอย่างที่ดีในการทำการเกษตรที่ปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามแนวทางโครงการหลวงครับ
จะต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการสำนักงานการบริหารงานความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์ของกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็มีนักวิชาการในสำนักงานนี้ที่ช่วยกันคิดวิเคราะห์หลักสูตร เพื่อที่จะให้โรงเรียนต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้วิทยาศาสตร์ใช้หลักสูตร มาเรียนรู้โครงการอัจฉริยะเกษตรปราณีตได้
ขอบคุณโครงการดีๆที่มานำเสนอกันในวันนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเราค่ะมีพื้นที่ในการทำการเกษตรเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าเกษตรกรของเราเนี่ยมักจะประสบกับปัญหาเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดทางพืชนะคะ แมลงศัตรูพืชเนี่ยเข้าไปกัดกินพืชผลสร้างความเสียหายอย่างมากเลยค่ะ นี่ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่นำเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการแก้ไขปัญหา แล้วก็ยกระดับอาชีพเกษตรกรรมนะคะ เป็นการสร้างเกษตรกรยุคใหม่ที่สามารถขับเคลื่อนอาชีพเกษตรกรรมของประเทศเราเนี่ยให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ยังเป็นอีกกำลังหนึ่งเลยค่ะ ที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศของเราได้ด้วยนะคะ